สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมเหรียญจำปีปู่ให้รวยนะครับ หลวงปู่ทวดประทับหลังท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับก็จะเป็น เนื้อมหาชนวนกะไหล่ทองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับ อันนี้ซีลเดิมนะครับจากวัดนะครับผมนี่นะครับ กล่องก็จะเหมือนเนื้ออื่นๆนะครับ ที่หลายๆท่านอาจจะได้ชมคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมกะไหล่ทองกันนะครับผมสำหรับรุ่นจำปีปู่ให้รวยนะครับ เพื่อสมทบทุนนะครับในการสร้างนะครับ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับผมตามความประสงค์ของหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ เพราะว่าหลวงพ่อนะครับท่านสร้างเหรียญรุ่นนี้มานะครับ เพื่อที่จะนำปัจจัยนะครับ ไปร่วมทำบุญหล่อหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นั่นเองนะครับสำหรับนะครับกระไหล่ทองนะครับ เป็นผ้ากำมะหยี่สีเขียวแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ เหรียญก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ผมซีลถุงมานะครับ เหรียญนี้ซีลมา2 step นะครับผมนี่นะครับ สวยงามนะครับกระไหล่ทองสวยงามทะลุถุงเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามกันนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับ ผมจะสร้างนะครับผมอยู่ที่ 999 เหรียญนะครับ เท่ากับเนื้อเงินนะครับ เท่ากันเลยนะครับ 999 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ สร้างน้อยมากๆนะครับ ปกตินะครับกระไหล่ทองจะสร้างเยอะนะครับผม นี่นะครับ ความสวยงามนะครับ ที่หูเหรียญนะครับ ก็เป็น นี่นะครับ หูตันๆนะครับ สีทองแบบนี้เลยนะครับ เป็นกระไหล่ทองพ่นทรายขัดเงานะครับผม สังเกตนะครับผมผิวเหรียญนะครับ ก็จะเป็นสีผิวที่เป็นหยาบๆหน่อยนะครับ แต่องค์หลวงปู่นะครับ องค์หลวงปู่ทวดก็จะเป็น สีทองแบบเงาๆนะครับ เงาๆเหรียญจริงจะเป็นสีทองเหมือนทองคำนะครับ เหมือนทองคำเลยนะครับ เวลาเข้ากล้องอาจจะ drop ไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า สีทองเป็นสีที่สะท้อนแสงนะครับผมนี่นะครับ เรามาดูความคมชัดนะครับ แล้วก็ความเรียบเนียนสวยงามนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ประทับนั่งนะครับ อยู่บนแท่นที่ประทับนะครับ แบบนี้เลยนะครับ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผม แล้วก็ด้านล่างนะครับ แท่นที่ประทับก็จะมีลวดลายของกลีบบัวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นธงเรือนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของน้ำนะครับ ก็เปรียบเสมือนน้ำทะเลนั่นเองนะครับ หลายท่านที่ได้ทราบประวัติของหลวงปู่ทวดนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นน้ำทะเลนะครับผม ตรงนี้นะครับผมหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับ เมตตาออกแบบนะครับ ภาษาไทยนะครับ ค้าขายดีมีกำไรไม่ขาดทุนนะครับผม เป็นอักขระที่หลวงพ่อท่านได้ นำมาออกแบบนะครับ ประทับลงบนเหรียญนะครับ มีความเป็นมงคลนะครับผม แล้วอักขระยันต์นะครับ ก็เป็นบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะครับ นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะครับผมนี่นะครับ หลายๆท่านก็ได้สวดบูชานะครับหลวงพ่อนะครับ ถ้าใครได้สวดเป็นประจำนะครับ ก็จะมีความแคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายดีนะครับ ผมค้าขายดีนั่นเองนะครับเราก็จะมีอักขระภาษาจีนตรงนี้นะครับ ที่หลวงพ่ออิฐนะครับ ท่านได้เมตตานะครับ ออกแบบแล้วก็นำมาประทับอยู่บนเหรียญนี้นะครับ ผม นี่นะครับ ธุรกิจรุ่งเรืองนะครับ ธุรกิจรุ่งเรืองมั่งคั่งนะครับ ธุรกิจเฟื่องฟูนะครับผม เหมาะแก่การค้าขายนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ สีเหลืองสีทองนะครับนี่นะครับ เงานะครับ ผิวตึงมากๆนะครับ ขอบเหรียญจะเป็นสีทองแบบเงาๆนะครับ นี่นะครับ เหรียญปั๊มนะครับ ปั๊มตัดขอบขึ้นมานะครับ เหรียญชนวนแล้วก็นำมาชุบทองแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ประทับอยู่ตรงกลางนะครับ ประทับอยู่ตรงกลางนะครับ ยืนประทับอยู่ตรงนี้นะครับ สวยงามนะครับ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็เป็นองค์กระไหล่ทองทั้งองค์นะครับผม ส่วนที่เป็นพ่นทรายขัดเงานะครับ ก็จะเป็นเฉพาะพื้นหลังเหรียญนะครับ พื้นหลังที่เราเห็นอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ วัดจุฬามณีนะครับ ผมสมุทรสงครามนะครับ ชัดเจนนะครับ วัดจุฬามณีจัดสร้างนะครับผม แล้วก็ซุ้มอักขระยันต์นะครับ เทพศาสตราวุธทั้ง5นะครับผมนี่นะครับ คมชัดนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็บริเวณนะครับ ต่อโค้ดเต็กเหลงนะครับ จะอยู่บริเวณศอกนะครับ ด้านขวานะครับ ขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่นะครับ ศอกขวาบริเวณนี้นะครับ ต่อโค้ดเต็กเหลงนะครับ ส่วนหมายเลขโค้ดเหรียญนะครับ หมายเลขโค้ดเหรียญเป็นการยิงเลเซอร์นะครับ ยิงเลเซอร์อยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ อนาคตนะครับ เราก็ไม่ทราบได้ว่าอาจจะมีเหรียญเก๊เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตำแหน่งต่อโค้ดแล้วก็การยิงเลเซอร์มีความสำคัญนะครับ ทั้งฟอนต์ตัวหนังสือต่างๆนะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับผม ส่วนขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญเหรียญนี้นะครับ ผมก็จะมีลักษณะนะครับ คมตัดชัดเจนนะครับ ก็จะมีเบอร์เล็กน้อยนะครับ นิดเดียวนะครับผมนี่นะครับ ที่เห็นเป็นคมๆเพราะว่าเหรียญไม่ได้มีการตกแต่งขอบแต่อย่างใดนะครับ นี่ครับก็คือตัดขาด แล้วก็เป็นธรรมชาติของการตัดเลยนะครับ ขอบ คมนะครับ คมชัดชัดเจนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ปู่ให้รวยนะครับ ก็มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ หลายวาระนะครับผมตั้งแต่เริ่มเสกชนวนนะครับผมเริ่มแรกเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 29 มีนานะครับ หลวงพ่ออิฐนะครับ แล้วก็คณะทีมงานนะครับจะสร้างนะครับก็ได้ นะครับ ไปที่เกาะนุ้ยนอกนะครับ สถานที่ที่มี น้ำทะเลที่เป็นน้ำจืดนะครับ ก็คือ ตามตำนานเล่ากันว่ารอยเท้าของหลวงปู่ทวดนะครับ ที่เหยียบน้ำอยู่บนเกาะนุ้ยนอกนะครับ ตรงนั้นนะครับ ที่มีน้ำจืดออกมานะครับ หลวงพ่อท่านก็ได้เดินทางไปด้วยตัวเองนะครับผมแล้วก็ไปนำน้ำจืดนะครับณบริเวณที่รอยเท้าหลวงปู่ทวดเนี่ยมาเป็นน้ำพุทธมนต์นะครับ เพื่อมาเป็น ชนวนมวลสารนะครับในการจัดสร้างนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็จะมีพิธีเททองหล่อชนวนนะครับ ที่วัดจุฬามณีนะครับ เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมนะครับ ปี 2566 นั่นเองนะครับ ก็หล่อชนวนรุ่นปู่ให้รวยรุ่นเจริญลาภยศนะครับ อีกหลายๆรุ่นนะครับ ที่เป็นชนวนมวลสารนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เหรียญก็ได้มีการปั๊มนะครับ หลังจากนั้นก็ปั๊ม อีกประมาณวันที่ 25 พฤษภานะครับ ช่วงปลายเดือนนะครับ ก็ได้นำเหรียญนะครับ ไปพุทธาภิเษกที่เกาะหนุยนอกนะครับ ที่จังหวัดนะครับ นครศรีธรรมราชนั่นเองนะครับ เพื่อให้มีความเข้มขลังนะครับ พุทธคุณเต็มเพราะว่าไปนะครับ พุทธาภิเษกนะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมแล้วก็จะมีองค์หลวงปู่ทวดนะครับ ที่ประทับอยู่ที่นั่นด้วยนะครับผม แล้วก็ เมื่อวันที่ 18 มิถุนายนนะครับ มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ เป็นพิธีใหญ่นะครับ ที่วัดจุฬามณีเลยนะครับ ผมก็เกจินะครับ มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกกันอย่างเนืองแน่นนะครับ เกจิพุทธาภิเษกทั้งหมด 29 รูปนะครับ ก็เป็นเกจิดังๆนะครับ หลายๆรูปด้วยกันนะครับ หลายๆท่านก็ไปงานนะครับ ก็น่าจะทราบกันดีนะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับ มีเพียง 999 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ก็เอาความสวยงามนะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วสำหรับมหาชนวนกะไหลทองนะครับผม ใครที่ชอบสีทองทองนะครับ ก็แนะนำเหรียญนี้แน่นอนนะครับ ใครที่ยังไม่มีไว้บูชาก็ไปเช่าหาบูชากันได้นะครับ เหรียญก็ออกมาให้บูชากันนะครับ ตั้งแต่ 30 มิถุนายนนะครับ ปี 2566 แล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ดูเนื้ออื่นๆ ก็สามารถย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ท่านใดที่ รอรับชมคลิปต่อไปก็โปรดติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ